มีน้ำตาซึม บีจีเปิดตัวชนาธิปสุดซึ้ง เจ้าตัวเปิดใจปิดฉากเจลีก ตั้งเป้าพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีก พร้อมเปิดตัวชุดใหม่แฟน บีจีสุดฟิน เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กันหน่อยนะครับ อย่างที่ทราบว่าพี่เจชนาธิปเนี่ยตัดสินใจอำลาฟุตบอลเจลีก อำลาคาวาซากิฟรอนตาเล่ กลับมาค้าแข้งกับไทยลีกกับ บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับ ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านบาทด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำเอาฟุตบอลไทยลีกเนี่ยน่าติดตามอย่างมาก แล้วก็ทำเอาแฟนฟุตบอล บี จี ค่อนข้างฟินกับดีลนี้นะครับ ซึ่ง บี จี ก็มีการประกาศคว้าตัวอย่าง Official เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่ล่าสุดในวันนี้ บี จี ได้มีการทำคลิปวิดีโอเปิดตัวพี่เจชนาธิปนะครับ โอ้โห เปิดตัวในช่วงเช้าวันอาทิตย์เลยนะครับ ซึ่งแฟนบอลก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะมากๆ แน่นอนการเปิดตัวนักเตะใหม่ของ บี จี เขา create เขาสร้างสรรค์ได้ดีอยู่แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่โหมีพลังมีแบบหลากหลายอารมณ์มากนะครับ เป็นคลิปที่พี่เจเปิดตัวกับ บี จี พร้อมใส่ชุดใหม่ของ บี จี ที่กลับมาใช้แบรนด์ ไนกี้ แล้วนะครับ นี่ครับแฟนบอล บี จี ก็ไปอุดหนุนกันได้ เปิดด้วย โอ้โหแบบ welcome ชนาธิปใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยก็พี่เจก็ได้สัมภาษณ์เปิดใจต่างๆ เกี่ยวกับการไปเล่นฟุตบอลเจลีก โอ้โหเป็นประสบการณ์ไปสร้างชื่อเสียงก็คือได้ได้ประสบการณ์ ซึ่ง part นี้ก็โอเค หลังจากนั้นมี part ที่ซึ้งคือ part ที่เขาย้ายจากซัปโปโรไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ แน่นอนว่านี่คือช่วงเวลาที่ไม่ง่ายของพี่เจชนาธิปในการไปเบียดแย่งตำแหน่งในทีมฟรอนตาเล่และช่วงหลังโอกาสลงสนามก็น้อยใช่ไหมพี่เจก็เปิดใจก็บอกว่า การที่เขาตัดสินใจมาอยู่กับฟรอนตาเล่เนี่ยมันทำให้เขาได้เปิดโลกฟุตบอลอะไรใหม่ๆทำให้เขาได้รู้ตัวเองได้มาอยู่ในทีมแชมเปี้ยนได้มาอยู่กับทีมที่ดีที่สุดของฟุตบอลญี่ปุ่นอีกหนึ่งทีม เขายอมรับว่าถ้าพูดถึงผลงานผลงานของเขากับฟรอนตาเล่เนี่ยเขาผิดหวังผลงานมากๆเพราะรู้สึกว่ายังไม่ได้โชว์อะไรเต็มที่ที่ฟรอนตาเล่มากเท่าไหร่ แล้วก็แน่นอนก็เสียดายแต่เขาบอกเลยว่า เจ็ดปีที่ผ่านมาในเจลีก เขาไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วเพราะเขาพิสูจน์มาหมดแล้วคือเจ็ดปีที่เจลีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วแต่เขายอมรับว่าเขาผิดหวังฟอร์มการเล่นของตัวเองที่ที่ฟรอนตาเล่ประมาณนี้นะครับแล้วก็แน่นอนเป็นสถานการณ์ที่ไม่ง่ายไอตอนที่เขาไม่ค่อยได้ลงสนามเนี่ยพี่เจเปิดใจทั้งแบบน้ำตาไหลออกมาเลยว่าโหมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากเพราะเขาเป็นนักฟุตบอลเขาอยากเล่นเขาอยากลงไปโชว์ซึ่งสุดท้ายก็เรียกได้ว่าได้โบกมือลาเจลีกแล้วก็มาอยู่กับ บี จี ซึ่งเขาก็ขอบคุณ บี จี ที่ให้ความสนใจและดึงตัวเขามาร่วมทีมและเขาจับพิสูจน์ให้เห็นว่าชนาธิปยังคงเป็นชนาธิป ในไทยลีกเนี่ยเดี๋ยวรอดูได้เลยพี่เจประมาณนี้นะและนอกจากนี้พี่เจชนาธิปยังพูดอีกว่าแน่นอนว่าเป้าหมายแรกกับการมาอยู่กับ บี จี เนี่ยต้องเป็นแชมป์การเล่นฟุตบอลคือการคว้าแชมป์เป้าหมายของเขาคือการพา บี จี คว้าแชมป์ให้ได้ครับโอ้เอารอดูครับมี part ซึ้ง มี part ที่แบบมุ่งมั่น part ที่กระตุ้นเออเนี่ยเป็นคลิปที่ บี จี เปิดตัวมาได้ดูไหมไปดูกันได้นะครับใน YouTube บี จี Facebook บี จี นะครับโหยอดไลค์ยอดแชร์ตกเป็นที่พูดถึงอย่างมากแล้วก็ พอเปิดตัวเสร็จโอ้โหแฟนบอลฟินแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวพี่เจชนาธิปจะไปซ้อมกับ บี จี วันที่สามกรกฎาคมคือวันจันทร์นี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าพร้อมมากๆที่จะลงสนามในฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้อาจจะไม่ชินแต่ก็ให้กำลังใจเขากันเชื่อว่าแฟนบอล บี จี น่าจะรอต้อนรับพี่เจชนาธิปแบบสุดใจแมตช์แรกน่าจะมากันเต็มสนามแน่นอนบอกเลยรอติดตามนะครับแล้วก็ บี จี อย่างที่พี่เจบอกว่าเขาตั้งเป้าพาทีมที่จะคว้าแชมป์สู้กับบุรีรัมย์มันแน่นอนตอนนี้ขุมกำลัง บี จี ถือว่าปึกนะครับมีพี่เจชนาธิปมาได้ชินภัทรลีออกแล้วก็มีนักเตะต่างชาติอย่างเคลิตอีกอร์เซอร์เกเยฟแล้วก็ดานิโลอาเวสมีโค้ชธงธงชัยสุโกกีคุมทัพโอ้โหน่าติดตาม ก็เป็นไงคลิปเปิดตัวพี่เจชนาธิปลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแล้วก็เสื้อ บี จี เป็นไงเสื้อแบรนด์ Nike นะครับกลับมาใช้แล้วก็เปิดตัวครบสามสีเลยสีขาวแล้วก็สีส้มใช่ไหมแล้วก็มีสีชุดชุดเหย้าอ่ะสีน้ำเงินเออก็เท่ไหมลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยแต่พี่เจนี่ใส่ก็เท่อยู่แล้วนะแล้วก็สวมเสื้อเบอร์สิบแปดซึ่งเป็นเบอร์เก่งของพี่เจชนาธิปด้วยนะครับโอ้โหมาครับเอาครับแฟนบอล บี จี คอมเมนต์เข้ามากันถึงเรื่องราวของพี่เจชนาธิปเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังจริงๆกับการเปิดตัวนักเตะใหม่เป็นเป็นคลิปที่ผมคิดว่าดูไปก็มีช่วงที่ซึ้งแล้วก็ตื่นเต้นกับ กับความท้าทายครั้งใหม่ของพี่เจชนาธิปในครั้งเนี้ยเราอาจจะติดกับเขาที่เล่นเจลีกมาตลอดเจ็ดปีเนี่ยพูดว่าเขาเล่นเจลีกมากกว่าไทยลีก แต่คราวนี้การกลับมาไทยลีก เขาจะโชว์ผลงานได้ดีแค่ไหน เขาบอกเลยว่าเดี๋ยวรอดูว่า จะเป็นแบบชนาธิปคนเก่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูในสนาม คือเขาก็มุ่งมั่นที่อยากจะลงเล่นคืออย่างที่บอกว่าการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้ลงสนามเขาพร้อมที่จะลงไปโชว์ลงไปพา บี จี ประสบความสำเร็จแล้วในตอนนี้สำหรับพี่เจชนาธิปนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ใน Channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเรียกได้ว่าตื่นเช้ามาแบบจัดเต็มเลยนะครับกับคลิปนี้โอ้โห บี จี เขาเปิดตัวได้ได้เวลาแบบ ตื่นมาไถฟีดเจอเลยเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับอ่ะประมาณนี้และการคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับกด Subscribe มุ่งสู่ สองแสน ซับไปด้วยกันคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ